สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าบ่ายยันดึกนะคะ ถึงฮานอยสี่รอบเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟัง เดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้ลาวพัฒนาเข้าตัวเจาะ 19 ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ ส่วนมาเล มาเลนี้ ไมเลิฟเจเจไม่ได้ดูค่ะ เข้าหรือหลุด ไม่ได้ดูจริงๆ สงสัยจะหลุดนะคะ หรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันของพรุ่งนี้เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยววันพุธค่อยดูว่าหลุดหรือเข้านะคะ เพราะว่าไมเลิฟเจก็ลืมแล้วนะคะ วันนี้นิเคอิเห็นบอกปิดใช่ไหม เพราะมันเป็นตัวเดิม ไมเลิฟเจเจนึกว่าเขาออกตัวเดิม เพราะว่ามันมีผลให้ดูเนาะนะคะ มีผลให้ดูว่ามันหยุดอยู่ตัวเดิม ตัวเดิมทั้งสองตัว ไมเลิฟเจก็คิดว่าคงจะเป็นปิดนั่นแหละเนาะนะคะ ก็ถามเขา เขาก็บอกว่านิปิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงก็เรามาดูของพรุ่งนี้แล้วกัน ส่วนฮั่งนะคะ ในสูตรมี 20 แต่ว่าจับให้ไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าเป็น V มันถึงจะเข้านะคะ บ่ายก็หลุดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้หลุด ส่วนจีนเช้านะคะ เข้าตัวรอง 9 ในสูตรมี 92 นะคะ จีนบ่ายหลุด ไต้หวันเข้าตัวรอง 5 5 นี้เด้งนะคะ แต่ไม่มีคู่เนาะ รูดสองตัว ก็จะได้ 5 เด้งไปนะคะ ส่วนเกาหลีนี่เข้าตัวเจาะนะคะ 08 80 เนาะ เข้าตัวเจาะ 80 ตรงๆนะคะ ก็ดีใจด้วยแล้วกัน แต่วันนี้สูตรเข้าไม่ค่อยดีนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ ไมเลิฟเจก็คำนวณตัวที่มันเป็นอะไรนะ 911 08 หรือ 80 นี่แหละ ที่ดูไปเมื่อกี้น่ะ ไมเลิฟเจคำนวณจากตัวนั้นนะคะ ทุกคนเนาะ ก็นี่เช้าให้เด่น 89 81 92 89 90 02 21 281 192 098 นะคะ นี่บ่ายให้เด่น 09 01 92 09 98 82 21 201 192 809 นะคะ ห้างเช้าให้เด่น 42 จับคู่ 49 20 42 25 50 09 049 920 542 นะคะ ส่วนห้างบ่ายให้เด่น 42 จับคู่ เช้ากับบ่ายตัวเดียวกันนะคะ แต่ก็จะเปลี่ยนตัวไม่กี่ตัวนะคะ แต่เช้าบ่ายเขาก็เด่นตัวเดียวกันนะคะ จับคู่ 48 21 42 25 51 18 148 821 542 นะคะ จีนเช้าเด่น 95 จับคู่ 96 52 95 57 72 26 296 652 795 ส่วนจีนบ่ายเด่น 79 74 95 79 96 65 54 574 495 679 นะคะ ไต้หวันค่ะ เด่น 50 จับคู่ 51 06 50 07 76 61 651 106 750 นะคะ ส่วนเกาหลีเด่น 23 24 38 23 30 08 84 824 438 023 ต่อไปก็จะเป็นลาวสตาร์วันนี้ วันนี้ลาวสตาร์วันที่เท่าไหร่นะ 21 เนาะ 21 นี้หลุดนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัย มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ เด่น 57 56 76 29 28 98 657 256 976 829 528 798 2657 5829 8976 เด่น 57 นะคะ ต่อไปคือฮานอยค่ะ เรามาดูฮานอยวันนี้เป็นไงบ้าง ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าตัวรอง 9 เข้าเบิ้ลนะคะ ก็จับคู่ไม่ได้เนาะ เพราะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษนะคะ เข้าตัวเด่น 4 แต่ไม่มีคู่นะคะ เพราะเราไม่มี 9 นะคะ รูดถึงจะได้เนาะ ส่วนฮานอยปกตินะคะ เข้าตัวเด่น 8 ในสูตรไม่มี 1 ไม่มี 5 นะคะ ฮานอย VIP หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูของพรุ่งนี้กันเลยค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น 80 89 09 53 51 31 980 589 309 153 851 031 3980 8153 5309 เด่น 80 นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษนะคะ ให้เด่น 10 17 07 จะไอแล้วค่ะ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ตามนั้นนะคะ คอมันแห้งค่ะทุกคน <coughs> โอ้ย ไม่ลบคลิปนะคะทุกคน โอ้ย พูดไม่ได้แล้ว ปกติเด่น 05 นะคะ ตามนั้นเลยนะคะทุกคน VIP เด่น 16 ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ